สวัสดีครับ นี่คือช่องดวงอินไซต์ผมหมอกาลิเลโอ วันนี้ผมจะพาคุณเข้าไปดูดวงชะตา ในมุมที่ลึกกว่าคำทำนายทั่วไป การทำนายในคลิปนี้เป็นการอ่านจังหวะของเวลา ผ่านหลักโหราศาสตร์ไทย พร้อมเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการแก้ไขดวงชะตา เมื่อเรารู้ว่าดวงเราจะเป็นยังไง เราสามารถแก้ไขผ่านมันไปได้ ผมจะวิเคราะห์จากการเดินของดาว จากตำแหน่งจร และจากความหมายเชิงโหร เพื่อให้คุณรู้เท่าทันจังหวะชีวิต ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าบางประโยคเหมือนพูดกับคุณโดยตรง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะคุณกำลังอยู่ในจังหวะเดียวกับดาว ถ้าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มอ่านดวงอย่างละเอียด ทีละชั้น ทีละมิติ ของลัคนามังกร ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลยครับ ก่อนรับฟังคำพยากรณ์ โหนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆ ก่อนใครครับ ลัคนามังกร ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวตนบวกพื้นฐานดวงชะตาเชิงกรรมเก่า ลัคนามังกรเป็นลัคนาที่ในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นลัคนาแห่งภาระและความรับผิดชอบตั้งแต่กำเนิด คนลัคนานี้มักไม่ได้เริ่มต้นชีวิตด้วยความง่าย ไม่ได้ถูกวางให้เดินทางลัด แต่ถูกวางให้เดินทางยาว เดินช้า และต้องแบกสิ่งที่คนอื่นไม่อยากแบกไว้กับตัวเสมอ ธรรมชาติของลัคนามังกรเป็นคนที่ภายนอกดูนิ่ง สุขุม จริงจัง และดูเหมือนแข็งแรง แต่ภายในเป็นคนที่คิดลึก คิดไกล และคิดเผื่อคนอื่นอยู่ตลอด คุณเป็นลัคนาที่ไม่ชอบสร้างภาระให้ใคร จึงมักเลือกเก็บภาระไว้กับตัวเองมากกว่า แม้ในใจจะเหนื่อย จะหนัก หรือจะรู้สึกไม่ไหว ก็ยังเลือกอดทนเงียบๆมากกว่าการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ในเชิงกรรมลัคนามังกรเป็นลัคนาที่มีภาพกรรมเก่าเกี่ยวข้องกับหน้าที่และความรับผิดชอบต่อผู้อื่นอย่างชัดเจน กรรมเดิมมักเป็นผู้ที่เคยเป็นเสาหลัก เป็นผู้แบกภาระครอบครัว เป็นผู้ค้ำจุนคนหมู่มาก หรือเป็นผู้ที่ต้องตัดสินใจเรื่องหนักๆแทนคนอื่น ผลของกรรมนี้ทำให้ชาตินี้ชีวิตมักไม่ค่อยเบา แม้จะไม่ได้ลำบากแบบอดอยาก แต่จะหนักในเชิงใจ หนักในเชิงความคาดหวัง และหนักในเชิงบทบาทที่หลีกเลี่ยงได้ยาก จุดอ่อนสำคัญของลัคนามังกรคือ การไม่รู้จักพักใจ คุณมีแนวโน้มจะผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับผลงาน หน้าที่และความสำเร็จ จนบางครั้งเผลอมองข้ามความรู้สึกแท้จริงของตัวเองไป ลึกๆแล้ว คุณเป็นคนที่กลัวความล้มเหลวมากกว่าที่แสดงออก และกลัวการถูกมองว่าไม่เก่งพอ หรือไม่เอาไหน แม้คนรอบข้างจะมองว่าคุณเข้มแข็ง แต่ในใจคุณมักถามตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันทำได้ดีพอแล้วหรือยัง ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ บทเรียนชีวิตของลัคนามังกรจะเน้นไปที่เรื่อง การปล่อยวางความคาดหวังที่แบกไว้เกินตัว ดาวที่เดินผ่านจุดจิตใจของคุณในช่วงนี้ทำให้คุณหันกลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้น บางคนจะรู้สึกเบื่อ เหนื่อย หรือหมดแรงกับบางบทบาทที่ทำมานาน แต่ยังไม่กล้าหยุด ยังไม่กล้าวาง เพราะกลัวผลกระทบต่อคนอื่น สภาพจิตใจลึกๆของลัคนามังกรในเดือนนี้คือ ความรู้สึกว่า ฉันทำเต็มที่แล้ว แต่ทำไมยังไม่รู้สึกพอใจ คุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาใหญ่ให้คนอื่นเห็น แต่ข้างในกลับรู้สึกอ่อนล้า เงียบ เหมือนพลังใจลดลงอย่างช้าๆ สิ่งนี้ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าจิตใจคุณต้องการการดูแลมากกว่าที่ผ่านมา เดือนนี้จึงไม่ใช่เดือนของการฝืน แต่เป็นเดือนของการเรียนรู้ว่า ความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว การแก้ดวงเกี่ยวกับตัวตนและกรรมชีวิต หนึ่ง วิธีปรับพลังชีวิต ให้ลัคนามังกรลดกิจกรรมที่ต้องตัดสินใจแทนคนอื่นลงบ้างในเดือนนี้ เลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริงๆ การปล่อยบางเรื่องให้เป็นไปตามจังหวะ จะช่วยให้พลังชีวิตค่อยๆฟื้นกลับมา สอง การตั้งจิต แนะนำให้ตั้งจิตด้วยประโยคสั้นๆทุกเช้า เช่น ฉันอนุญาตให้ตัวเองพักโดยไม่รู้สึกผิด การตั้งจิตเช่นนี้จะช่วยคลายปมกรรมที่ผูกคุณค่าตัวเองไว้กับหน้าที่ สาม บุญที่เหมาะกับลัคนามังกร บุญที่ส่งผลตรงในช่วงนี้คือ การช่วยเหลือผู้สูงอายุ การทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือการดูแลผู้ป่วยระยะยาว ไม่ต้องทำใหญ่ ทำด้วยใจสงบ จะช่วยลดภาระกรรมเก่า และเสริมพลังใจได้ดี การงาน อำนาจ ระบบ ตำแหน่ง ลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนนี้ ลัคนามังกรอยู่ในจังหวะทำงานภายใต้แรงกดดันที่มองไม่เห็น ไม่ใช่เพราะคุณทำงานพลาด แต่เพราะดวงในเรือนกำนะ เรือนการงานกำลังถูกกดโดยดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเอง ดาวเสาร์หมายถึง ความรับผิดชอบ ความอดทน การวางรากฐาน และความเป็นผู้นำในระยะยาว แต่เมื่อเสาร์กดเรือนกัมมะ มันจะกลายเป็นพลังที่ทดสอบว่า คุณยังจะยืนหยัดกับสิ่งที่ทำอยู่ไหม ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นคุณค่า นี่คือเดือนที่ระบบงานจะค่อนข้างนิ่ง แต่ความคาดหวังจะสูงมาก คนรอบตัวมักฝากความหวังไว้กับคุณ ผู้ใหญ่บางคนอาจเงียบหาย แต่กำลังประเมินคุณอยู่เงียบๆ เรือนกัมมะให้ส่งผลงานหนักแต่มีผลระยะยาว ดาวกัมมะของคุณยังให้คุณในระยะยาว แต่ในเดือนนี้มันไม่ได้ให้ผลทันที งานที่คุณทำอยู่จะเป็นลักษณะ งานต่อยอดจากของเดิม งานโครงสร้าง ระบบ หรือความรับผิดชอบระยะยาว หรือสิ่งที่คุณไม่ได้เลือก แต่จำเป็นต้องทำให้จบ คุณอาจรู้สึกว่าทำเยอะแต่ไม่มีใครเห็น แต่ในความเป็นจริง ดวงของคุณกำลังสร้างชื่อโดยเงียบ ช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่ควรรักษามาตรฐานมากกว่าการเร่งผล เพราะทุกสิ่งที่คุณทำในเดือนนี้ จะกลายเป็นเครดิตอำนาจที่ใช้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เรือนอริ ส่งผลให้ความกดดันจากคนรอบข้าง ดาวในเรือนอริ ศัตรู อุปสรรค หรืองานจุกจิก ส่งสัญญาณชัดว่าคุณกำลังทำงานกับระบบที่มีแรงต้านในเงา บางคนอาจไม่เห็นด้วยกับวิธีของคุณ บางคนอาจพูดจาให้ท้อ หรือทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในการทำงาน แต่เรือนอริของคุณมีดาวเสาร์เจ้าชะตาคุ้มอยู่ แปลว่า อุปสรรคที่เจอไม่มีใครล้มคุณได้ แต่คุณจะเหนื่อยกับคนที่ไม่ทำงาน แต่ชอบตั้งคำถาม เรือนลาภะส่งผลให้ผู้ใหญ่เกื้อหนุน แม้ภายนอกจะมีแรงกดดัน แต่ในดวงเดือนนี้มีดาวพฤหัสให้คุณในเรือนลาภะ โชคลาภและผู้ใหญ่ แปลว่า คุณยังมีผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าเงียบๆ แม้จะไม่ช่วยตรง แต่จะคอยส่งโอกาสให้คุณในเวลาที่คุณไม่คาดคิด บางครั้งจะมาในรูปแบบคำพูดสั้นๆ หรือเปิดทางงานสำคัญให้คุณโดยไม่ประกาศต่อหน้า ทิศทางอาชีพในเดือนนี้ เดือนนี้ไม่ใช่เดือนการเปลี่ยนงาน แต่เป็นเดือนการวางอำนาจใหม่ในที่เดิม คุณอาจเริ่มถูกวางตัวให้ถืออำนาจในบางส่วน หรือกลายเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจโดยไม่ตั้งใจ แม้จะเหนื่อย แต่สิ่งนี้คือการสร้างตำแหน่งระยะยาว ถ้าคุณรับมือได้ดี เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ดวงจะเปิดช่องให้คุณขยับบทบาทใหญ่ขึ้นอย่างเป็นทางการ การแก้ดวง การงาน ลัคนามังกรเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง วิธีวางตัว ทำงานต่อเนื่องอย่าเปลี่ยนทิศ ลดการอธิบายตัวเองกับคนที่ไม่เข้าใจ พูดเท่าที่จำเป็น แต่ให้ผลงานพูดแทน เดือนนี้ความนิ่งคือเกราะกำบัง และความสม่ำเสมอคืออำนาจ สอง จังหวะพูด จังหวะนิ่ง พูดเฉพาะข้อมูลครบ อย่าแสดงอารมณ์ในที่ประชุมหรือกับหัวหน้าโดยตรง ถ้ารู้ว่าคำพูดจะกลายเป็นเรื่องต่อ ให้เลือกเงียบ เพราะดาวอังคารในเรือนสื่อสารของคุณ จะทำให้คำพูดมีพลังสองด้าน พูดดีคือได้เลื่อน พูดพลาดคือเสียภาพลักษณ์ บุญเสริมอำนาจวาสนา ทำบุญกับพระภิกษุผู้สอนธรรม หรือผู้ให้ความรู้ หรือถวายสิ่งของจำเป็นให้วัดที่กำลังสร้างอาคารเรียน หรือโรงธรรม บุญนี้จะเสริมดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนชะตาของคุณ ให้คุณมีวาสนาในสายงาน และเพิ่มแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในระบบ การเงิน ความมั่นคง ภาระ ลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากมองการเงินของลัคนามังกร ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องบอกตามภาษาหมอโหรตรงๆว่า นี่ไม่ใช่เดือนที่เงินขาด แต่เป็นเดือนที่เงินไม่ว่างใจ ลัคนามังกรเป็นลัคนาที่หาเงินด้วยความรับผิดชอบ ไม่ใช่ด้วยโชค และเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินกำลังสะท้อนภาพเดียวกันคือ เงินเข้ามาเพราะหน้าที่ แต่เงินออกไปเพราะภาระที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ลักษณะการเงินของลัคนามังกรในเดือนนี้ เรือนการเงินของลัคนามังกรถูกกระทบโดยดาวเสาร์และดาวจันทร์ แปลว่ารายรับไม่ได้หายไป แต่ความรู้สึกมั่นคงทางใจกลับลดลง คุณอาจมีเงินในบัญชี แต่ไม่กล้าใช้ หรือมีเงินพอ แต่รู้สึกว่าต้องเก็บไว้เผื่อเหตุไม่คาดคิด นี่ไม่ใช่ความกลัวเกินจริง แต่เป็นสัญชาตญาณของลัคนามังกร ที่รับรู้ล่วงหน้าว่า ยังมีภาระบางอย่างกำลังจะเข้ามา ภาระที่มองไม่เห็น ในดวงเดือนนี้มีดาวภาระซ้อนอยู่ในเรือนการเงินทำให้คุณต้องจ่ายเงินในเรื่องที่ไม่ใช่ความสุขส่วนตัว เช่น ค่าใช้จ่ายเพื่อครอบครัว ค่าแก้ปัญหาในบ้าน ค่าใช้จ่ายจากงานที่คุณต้องรับผิดแทนคนอื่น สิ่งที่หนักไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือความรู้สึกว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเป็นฉันอีกแล้ว นี่คือกรรมของลัคนามังกรที่มักรับภาระมากกว่าที่ควร เพราะคุณเป็นคนที่คนอื่นพึ่งได้ และระบบก็รู้ว่าคุณไม่หนี เงินที่ต้องจ่ายมากกว่าเงินที่ได้ แม้รายรับยังคงมา แต่รายจ่ายในเดือนนี้จะเป็นลักษณะทยอยออกมากกว่าออกก้อนเดียว ทำให้คุณรู้สึกว่าเงินหายไปโดยไม่ทันตั้งตัว และพอจะเก็บจริงๆ ก็เหลือไม่มากเท่าที่คิด เดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนเสี่ยง ไม่เหมาะกับการผ่อนสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะดาวการเงินยังไม่ให้ผลเร็ว ความกังวลลึกๆ เรื่องความมั่นคง ลัคนามังกรเป็นลัคนาที่ไม่กลัวจน แต่กลัวควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ เดือนนี้ความกังวลของคุณจะออกทางการคิดซ้ำ คิดเผื่อ คิดเผื่อแล้วก็คิดเผื่ออีก คุณอาจนอนไม่หลับบางคืน เพราะสมองยังวนกับตัวเลข ไม่ใช่เพราะเงินไม่พอ แต่เพราะอยากมั่นใจว่า อนาคตยังอยู่ในมือคุณ การแก้ดวงการเงินลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง วิธีจัดระบบเงิน แยกเงินออกเป็นสามส่วนชัดเจน เงินใช้ เงินเก็บ เงินภาระ อย่าปะปนกัน เพราะลัคนามังกรต้องเห็นภาพถึงจะสบายใจ การเห็นตัวเลขชัดจะลดความกังวลลงได้มากกว่าที่คิด สอง บุญแก้ภาระกรรม บุญที่เหมาะกับลัคนามังกรในเดือนนี้คือ การช่วยเหลือผู้สูงอายุ หรือผู้แบกรับภาระชีวิตหนัก เช่น ทำบุญกับบ้านพักคนชรา ช่วยค่าใช้จ่ายคนแก่ยากไร้ หรือดูแลผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยใจสงบ บุญนี้จะตัดวงจรกรรมแบกแทนคนอื่น ให้ภาระค่อยๆเบาลงในระยะยาว สาม สีหรือของใช้เสริมดวงการเงิน สีที่เหมาะคือ น้ำตาลเข้ม เทาเข้ม เขียวหม่น ของใช้ที่ควรพกคือ กระเป๋าสตางค์ทรงเรียบ แข็งแรง ไม่ขาด หลีกเลี่ยงกระเป๋าที่เก่าชำรุด เพราะจะทำให้พลังเงินรั่วโดยไม่รู้ตัว ความรัก ความสัมพันธ์ อัตตาใจ ลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักของลัคนามังกรในเดือนนี้ ไม่ใช่เรื่องหวาน ไม่ใช่เรื่องโรแมนติก แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ความอดทน และความรู้สึกที่เก็บไว้ลึกมาก ลัคนามังกรเป็นลัคนาที่รักจริงแต่ไม่แสดง ผูกพันลึกแต่ไม่พูด และเมื่อเจ็บจะไม่โวยวาย แต่จะถอยเงียบๆ แล้วแบกไว้คนเดียว เดือนนี้ดาวความรักเดินผ่านจุดที่กระทบอัตตาใจของคุณโดยตรง ทำให้หลายคนรู้สึกว่า ฉันทำให้คนอื่นมากแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครเข้าใจฉันจริงๆ ภาพรวมความรักในเดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหน สิ่งที่เหมือนกันคือ ความรู้สึกไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่หวัง ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายไม่รัก แต่เพราะจังหวะดวงของคุณกำลังสอนเรื่องการลดความคาดหวัง เดือนนี้ความรักไม่ควรใช้คำว่า ต้อง ต้องเข้าใจ ต้องเหมือนเดิม ต้องให้ฉันก่อน เพราะถ้าใช้คำว่า ต้องมากเกินไป หัวใจคุณจะเหนื่อยเอง คนโสด รักที่ยังไม่ใช่เวลา สำหรับลัคนามังกรที่โสด เดือนนี้อาจมีคนเข้ามา แต่จะมาในรูปแบบ คนที่ยังไม่พร้อม คนที่มีภาระชีวิต หรือคนที่คุณต้องเป็นฝ่ายประคองมากกว่าได้รับ คุณอาจรู้สึกว่า ถ้าคบต่อ ฉันจะต้องเป็นผู้ใหญ่ให้เขา ทั้งที่ลึกๆ ก็อยากมีใครดูแลฉันบ้าง นี่ไม่ใช่ดวงคู่แท้ในเดือนนี้ แต่เป็นบทเรียนเรื่อง อย่ารีบรับภาระในนามของความรัก คนมีคู่ ความเงียบที่ดังมาก สำหรับลัคนามังกรที่มีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์จะไม่ทะเลาะแรง แต่จะเงียบ และความเงียบนั้นจะกดใจคุณมาก คุณอาจรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจภาระชีวิตของคุณ หรือไม่เห็นความเหนื่อยที่คุณแบกอยู่ บางคู่จะมีประเด็นเรื่อง ความรับผิดชอบที่ไม่เท่ากัน เวลาไม่ตรงกัน หรือความรู้สึกว่าฉันให้มากกว่าเสมอ ถ้าไม่พูดด้วยสติ ความเงียบจะกลายเป็นกำแพง ความสัมพันธ์ไม่ชัด ซ้อน หรือกัก ลัคนามังกรที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัด เดือนนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษ เพราะดวงจะทำให้คุณเผลอหวังในสิ่งที่อีกฝ่ายยังไม่ตัดสินใจ คุณอาจคิดว่า ถ้าฉันทนได้ เดี๋ยวเขาคงเห็นค่า แต่ดวงเดือนนี้ชัดเจนว่า การทนไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ชัดขึ้น ไม่แต่ทำให้คุณเหนื่อยลึกขึ้นเท่านั้น ปมใจเรื่องความรักของลัคนามังกร ปมลึกของลัคนามังกรคือ ฉันต้องเข้มแข็ง เพราะไม่มีใครช่วยฉันจริงๆ คุณเลยไม่ค่อยขอ ไม่ค่อยอ้อน และไม่ค่อยบอกว่าตัวเองต้องการอะไร เดือนนี้ดวงจะสะท้อนปมนี้ชัดมาก ถ้าคุณยังไม่ยอมรับความต้องการของตัวเอง คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว แม้อยู่กับคนรัก การแก้ดวงความรัก ลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง วิธีลดกรรมความสัมพันธ์ หยุดรับภาระแทนคนรัก แยกความรักออกจากหน้าที่ ถ้าเหนื่อยให้บอกด้วยน้ำเสียงนิ่งไม่ประชด การบอกความจริงอย่างสงบจะลดกรรมซ้ำที่คุณเคยแบกมาหลายชาติ สอง บุญเสริมเรือนคู่ บุญที่เหมาะกับลัคนามังกรในเดือนนี้ คือการทำบุญให้คู่ครอง หรือครอบครัวที่ขาดเสาหลัก เช่น ช่วยเหลือครอบครัวที่พ่อแม่ทำงานหนัก ทำบุญให้เด็กที่ขาดผู้อุปการะ บุญนี้จะช่วยเปิดเรือนคู่ ให้ความรักในชีวิตคุณเบาขึ้นและสมดุลขึ้น สาม สีที่ควรใช้ในเดือนนี้ สีที่ช่วยเปิดใจ ครีม เทาอ่อน น้ำเงินหม่น หลีกเลี่ยงสีดำสนิทในวันที่ต้องคุยเรื่องความรู้สึก พลังสีจะช่วยให้คำพูดอ่อนลง และทำให้ความเข้าใจเกิดง่ายขึ้น สุขภาพ จิตใจ เคราะห์กรรม จุดเปลี่ยน ลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก หกสิบเก้า เดือนนี้สุขภาพของลัคนามังกรไม่ใช่ป่วยหนัก ไม่ใช่อุบัติเหตุแรง แต่เป็นลักษณะของร่างกายที่แบกความเหนื่อยสะสมจากใจ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ กดเรือนสุขภาพและจิตใจ ทำให้ร่างกายยังพอไหว แต่ใจเริ่มไม่อยากฝืน สุขภาพกายตามลัคนามังกร จุดที่ต้องระวังในเดือนนี้ได้แก่ กระดูก ข้อ เข่า หลัง ระบบกล้ามเนื้อจากการนั่งหรือยืนท่าเดิมนานๆ อาการปวดเมื่อยที่ไม่หายขาด ลัคนามังกรมีนิสัย ทนจนเคย แต่เดือนนี้ถ้าฝืนต่อ ร่างกายจะส่งสัญญาณชัดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้เตือนเพื่อให้กลัว แต่เตือนให้ดูแลก่อนล้ม สุขภาพใจที่ถูกกดไว้ สุขภาพใจของคุณในเดือนนี้ ไม่ใช่เศร้าแบบร้องไห้ แต่เป็นความรู้สึกว่า ฉันต้องเข้มแข็งตลอดเวลา จนไม่รู้จะพักยังไง คุณอาจรู้สึกเฉยๆกับหลายเรื่อง ทั้งที่ลึกๆเหนื่อยมาก นี่คืออาการของใจที่ใช้พลังเกินขีด ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากคุย ไม่อยากอธิบาย หรือไม่อยากเริ่มอะไรใหม่ นั่นไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นสัญญาณว่าพลังใจต้องการการพักฟื้น เคราะห์แบบไม่แรงแต่หนักใจ เคราะห์ของลัคนามังกรในเดือนนี้ ไม่ใช่เคราะห์ใหญ่ แต่เป็นเคราะห์แบบเรื่องเล็กๆที่มาซ้ำ ความคาดหวังที่ถาโถม ภาระที่คนอื่นคิดว่าคุณต้องรับได้ เคราะห์นี้จะไม่ทำให้คุณล้ม แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร ถ้าคุณไม่หยุดฟังเสียงใจ เคราะห์นี้จะกลายเป็นความเหนื่อยสะสมในระยะยาว จุดเปลี่ยนเงียบๆของเดือนนี้ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ดวงของลัคนามังกรจะเริ่มเปลี่ยนในทางที่ดี ไม่ใช่จากโชค แต่จากการยอมรับความจริงของตัวเอง บางคนจะเริ่มรู้ว่า งานบางอย่างควรวาง ความสัมพันธ์บางแบบไม่ควรแบก หรือชีวิตไม่จำเป็นต้องหนักตลอดเวลา นี่คือจุดเปลี่ยนที่เงียบแต่สำคัญมาก เพราะมันจะกำหนดทิศทางชีวิตคุณในอีกหลายเดือนข้างหน้า การแก้ดวงเคราะห์กรรม ลัคนามังกรเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง บุญเฉพาะลัคนา บุญที่เหมาะที่สุดในเดือนนี้คือ การทำบุญเกี่ยวกับการเยียวยาและการพักฟื้น เช่น บริจาคค่ายา ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง หรือร่วมทำบุญโรงพยาบาล บุญนี้จะช่วยตัดกรรมเรื่องการแบกรับภาระเกินกำลังทั้งทางกายและใจ สอง วิธีพักพลัง จัดเวลาว่างที่ไม่ต้องรับผิดชอบใคร งดคิดเรื่องงานอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที อยู่เงียบๆกับตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ลัคนามังกรต้องเข้าใจว่า การพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการซ่อมพลังเพื่อไปต่อ บทสรุปดวงสำหรับลัคนามังกร เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเก้า เดือนนี้ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณเข้มแข็งขึ้น แต่ต้องการให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณยอมพัก โลกจะเปิดทางให้คุณเอง จบไปแล้วนะครับ ลัคนามังกรในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใครที่คิดว่าคลิปเป็นประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาด และได้ชมคำทำนายในเดือนถัดไปก่อนใคร เจอกันในคลิปหน้านะครับ